สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสิริยาพร อยู่ห้อง หกศูนย์ห้า เลขประจำตัว หกสองหกหนึ่ง ค่ะ ความสามารถพิเศษคือร้องเพลง และเพลงที่จะมาร้องวันนี้ก็คือเพลงปากว่างไปฟังกันเลย ไม่เบื่อได้ยังไง ในเวลาห่างไกลแบบนี้ ไม่มีเราชวนทะเลาะพูดคุยและสบตา จะผิวปากจะทำเพลง ก็ไม่ให้เอาปากเลยนี่นะ คงไม่ว่านะขอกดบ้าเธอนิดนึง ก็ปากมันว่างเลยต้องโทรมาบอกคิดถึงกัน ถ้าเธอก็คิดถึงฉัน ช่วยขยับให้รู้บ้างเถอะกลัวปากเธอว่างมากเกินไปวันที่เราไม่เจอ จะใครมาจอกแจ๊เธอ เดี๋ยวจะเพ้อไปยิ้มให้ใคร ก็ปากมันว่างเลยต้องโทรมาบอกคิดถึงกัน ถ้าเธอก็คิดถึงฉัน ช่วยขยับให้รู้บ้างเถอะกลัวปากเธอว่างมากเกินไปวันที่เราไม่เจอ จะใครมาจอกแจ๊เธอ เดี๋ยวจะเพ้อไปยิ้มให้ใคร